ชวนชมต้นนี้นะครับ เกิดจากการที่ผมเอายอดมาเสียบกับรากนะครับ พอดีพอแตกมามันก็เลยไม่เป็นทรงสวยงามนะครับ วันนี้ผมจะมาตัดทั้งยอดแล้วก็ตัวรากใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อเอาไปทดลองทำเป็นชวนชม bonsai ดูนะครับ ก็ ผมก็จะลองคัดกิ่งนะครับ แล้วก็ตัดให้เป็นทรงเหมือน bonsai นะครับ ก็ทดลองทำดูนะครับ ไหนๆก็คือเขาไม่ไม่เป็นทรงแบบสวยๆอยู่แล้วนะครับ ก็เอามาลองทำเป็น bonsai ดูนะครับ ก็ตัดกิ่งทั้งหมดเลยนะครับ แล้วตัดเลือกกิ่งไว้นะครับ บางส่วน นะครับ ส่วนยอดแบบนี้เดี๋ยวรอเราตัดทั้งหมด แล้วก็รอให้เขาแตกกิ่งใหม่ออกมานะครับ แล้วก็คัดกิ่งใหม่นะครับ อันนี้ก็คือวางเขียงไว้เป็นประมาณนี้เพื่อให้กิ่งเขาออกมาแล้วเราก็ตัดคัดกิ่งใหม่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ไอ้กิ่งที่เราไม่ต้องการเราก็ตัดทิ้งออกไปนะครับ ส่วนกิ่งที่เราอยากจะให้แตกผมก็จะตัดเป็นเขียงตรงๆไว้นะครับ ส่วนกิ่งที่ไม่ต้องการก็ปาดให้เรียบเสมอไปนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรารอให้เขาแตกยอดใหม่แล้วเราก็คัดกิ่งใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วนรากอันนี้ผมก็ตัดทิ้งทั้งหมดเลยนะครับ ให้เขา จะ เอาไป ทำให้เขาเกิดรากใหม่นะครับ เป็นรากตะขาบสวยๆนะครับ แต่ต้นใหญ่ๆแบบนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าจะเน่าหรือเปล่านะครับ แล้วก็จะออกรากมาดีหรือเปล่า เพราะว่าอายุเขาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับ อันนี้ผมก็จะตัดทั้งหมดเลยนะครับ ให้เป็นหน้าตรงแบบนี้นะครับ โดยเหลือรากตรงนี้ประมาณนี้ไว้นะครับ อันนี้ก็ตัดออกหมดเลยนะครับ เน้นมีดนะครับ มีดต้องคมๆนะครับ ปาดให้อย่าให้เป็นรอยแผลช้ำนะครับ เพื่อป้องกันการลดการเน่านะครับ ประมาณนั้น อันนี้ผมก็จะปาดเป็นหน้าตรงแบบนี้นะครับ ให้เหลือ รากประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ตอนที่เราตัดไปเนี่ยครับ จะเป็นยางออกมาเต็มเลยนะครับ เราจะใช้ตัวน้ำเปล่าแบบนี้นะครับ ล้างยางนะครับ สังเกตนะครับ น้ำเปล่าพอเราล้างไปเนี่ยจะเป็นสีขุ่นๆเลย ก็ใช้มือปาดปาดปาดนะครับ ประมาณนี้ล้างล้างล้าง เพื่อให้ ตรงแผลเนี่ยไม่ไม่เป็นรอยแบบอ่าไม่เป็นรู้สึกมันๆนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ประมาณนี้ หลังจากล้างยางเสร็จแล้วนะครับ ก็ใช้ปูนแดงนะครับ ทา ป้องกันแผลต้องป้องกันเชื้อราไว้นะครับ ประมาณนี้ ก็ทาแผลรอยตัดทั้งหมดเลยนะครับ ตรงโคนก็เหมือนกัน ใช้ปูนแดงทาทั้งหมดนะครับ ให้ทั่วรอยแผลที่เราตัดทั้งหมด หลังจากเราทาทั้งหมดนะครับ ก็ ผึ่งทิ้งไว้นะครับในที่ร่มนะครับ โดยประมาณเจ็ดวันนะครับ ทาให้ทั่วเลยนะครับ หลังจากเราทิ้งไว้ประมาณอันนี้ผมทิ้งไว้ประมาณเจ็ดวันนะครับ แผลก็จะแห้งนะครับ ต้นนี้อีกต้นหนึ่งอันนี้ผมทำเพิ่มไว้นะครับ ก็แผลแห้งเรียบร้อยแล้วครับ เราสามารถเอาลงปลูกได้เลยนะครับ การปลูกของผมก็ เป็นการชำที่ใช้ หินภูเขาไฟแบบนี้นะครับ หินภูเขาไฟเพอร์ไลท์นะครับ แบบนี้ แล้วก็ลงไปแช่น้ำ ก็วางใส่ประมาณแบบนี้นะครับ พอก้นกระถางเราก็เอาตัว ชวนชมที่เราตัดรากเรียบร้อยแล้วนะครับ มาลงปลูกนะครับ อันนี้ต้นเขาเอียงนะครับ เราก็พยายามทำตัวดินให้เอียงๆนะครับ ให้ต้นขึ้นมาตรงแบบนี้ แล้วเราก็เอาหินภูเขาไฟนะครับ กบรอบๆเลยนะครับ ให้เขาวางได้นะครับ กบพอเสมอโคนแบบนี้นะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับ เราก็เอาไปลงแช่น้ำไว้ น้ำก็ประมาณนี้นะครับ แค่สูงประมาณนิดหน่อยนะครับ ให้ตัวหินภูเขาไฟแล้วก็พวกเพอร์ไลท์นะครับ ดูดน้ำขึ้นมานะครับ รอจนกว่าจะเขาจะแตกยอดแล้วก็ออกรากนะครับ เราขยายลงปลูกนะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม